ผสมสติงเล่ ไปสามเขาสี่เดือนแล้วล่ะครับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งของกามปูฟาร์มนะครับ มึงสวดส่งของเพิ่นเบิ่งครับ สูงกับประมาณร้อย ห้าสิบครับ บวกลบ นะครับ เป็นงวดสาวทองแรก นะครับ มันก็ได้ สวัสดีครับเมื่อนี้ช่องเกษตรสารฝันงัวงามพันล้าน สีมาเปิดราคางัว ให้ พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ้งนะครับ เพื่อผู้ใดสนใจงัวงาม เสียไปเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ อัธชัยฟาร์มนะครับ อยู่บ้านน้ำค่ำ ตำบลนาสมัย อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีงัวงามมาเปิดตัวหนึ่งมือนี้ งามอีหลีของเพิ่นอีหลีนะครับ อ่าครับมือนี้สิมาเปิด งัวงามนะครับลูกผสมนะครับ ผสมไว้ผสมสติงเล่ ไว้สามเขาสี่เดือนแล้วล่ะครับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งของกามปูฟาร์มนะครับ มึงสวดส่งของเพิ่นเบิ่งครับ สูงกับประมาณร้อย ห้าสิบครับ บวกลบ นะครับ เป็นงวดสาวทองแรก นะครับ มันก็ได้ล่วงแล้วเพิ่นว่าท้องเพิ่นว่า งวดสาวทองแรก กันตำนี้นะครับ งวดงามงามครับ สูงยาว อายุก็ประมาณ ประมาณจักเดือนปัว ประมาณสามปีนะครับ เป็นงวดทองแรก อ่าแขวคู่สองนะครับตัวนี้ โบดจัดจัดงาม เพิ่นเปิดไว้ เจ็ดหมื่นกับอีกสองพันนะครับ เปิดไว้เจ็ดหมื่นกับอีกสองพัน ต่อรองได้จักน้อยอยู่ เดี๋ยวเบอร์โทรผมสิให้ไว้ใต้คลิปนะครับ เบิ่งถ่ายเพิ่นนะเพิ่นถ่ายใหญ่ๆสันหลังตรง ยาวปานรถไฟครับ หางลามถึง ขอเท้าเพิ่นละครับ หน้าก็งาม หูบามันบามัน เลือดสูงเอาละนะครับ เปิดไว้เจ็ดหมื่นกับอีกสองพัน ต่อรองได้ นะครับ งัวกะอยู่ วันน้ำค่ำ ตำบลนาสมัยอำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาหาเพิ่นเบิงเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิป อืม นะครับหรือมัดเบิ้งตัวจริงอยู่ข้อเพิ่นก็ได้นะครับ มาเบิ้งตัวจริงน้ำก็ได้ สีนี่แดงดีอยู่ครับ แต่มันอยู่ในโฮม มันก็เลย สีเป็นจืดๆจังหน่อย งัวเฉิดดีครับ หนางาม หูก็พอดี นะครับ อ่าเดี๋ยวจังไหนก็จังโทรมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อ สวัสดีครับ